สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูวันนี้ป้าก็ไม่ได้ทานมาเป็นปีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไขมันเริ่มสูงนะคะ ก็พยายามควบคุมอาหารกะทิของมันของทอดต่างๆนะคะ แต่วันนี้มันอยากมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือขนมจีนเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทานให้หายอยากเลยล่ะค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
เริ่มจากนำหน่อไม้ที่เราซื้อมานะคะ ไปต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำค่ะ บางทีเขาเหม็นน้ำเนาะ แล้วก็หั่นชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเราพร้อมค่ะ ป้าใช้ไก่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็นำไปลวกก่อน หน่อไม้ เลือดไก่ ใช้เป็นกะทิสดค่ะ และก็ขนมจีน น้ำพริกแกงเขียวหวาน น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ใบโหระพา และก็พริกซอยค่ะ เราไปลงมือแกงกันค่ะ ป้าใช้หัวกะทิทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปให้แตกมันเลยนะคะ ตามด้วยน้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำพริกซื้อนะคะ เราเพิ่มกะปิไปอีกนิดหน่อยได้นะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ป้าใช้ไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำพริกก็จะมีความเค็มนะคะ เราจะใส่ไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมเอาทีหลังนะ แล้วก็ผัดไปให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะไก่นะคะ ป้าจะลวกก่อน แล้วก็มาสับสับเสร็จแล้วเนี่ย ป้าก็จะล้าง เอาเศษกระดูกออกนะคะ เพราะว่าบางทีเราสับเนี่ย กระดูกเขาจะแตกเนาะ ผัดไปให้ไก่ของเราสุกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิอีกห้าร้อยกรัมค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ตั้งไฟกลางเคี่ยวไปเลยค่ะ เอาความเปื่อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ป้าเคี่ยวไปสักครู่ค่ะ พอไก่ของเราใช้ได้แล้วนะคะ ก็ตามด้วยเลือดไก่ได้เลยค่ะ ป้าใช้หนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็หน่อไม้ค่ะ เลือดนะคะ จะต้องต้มให้สุกเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรารอให้เลือดของเราสุกนะคะ ช่วงนี้เราสามารถที่จะปรุงรสเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ป้าก็จะเพิ่มเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มไปอีกค่ะ เรื่องของรสชาตินะคะ ปรับกันได้ตามชอบเลย สูตรของป้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เป็นรสที่ครอบครัวเราชอบนะคะ รสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ใบโหระพาใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกแดงซอยลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ รสชาติถูกใจมากๆ อยากทานเต็มประดา เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะจานนี้ของป้านะคะ ขนมจีนแล้วก็เขียวหวานค่ะ ถามว่าถ้วยนี้กับขนมจีนทานหมดไหม หมดค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ